สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่รายการติดเต๋านะครับผมเคยถามนะครับคนดูไปว่าอยากจะให้ผมทำสีผมเป็นสีอะไรวันนี้ผมจะมาอ่านคอมเมนต์เลยนะครับผมในใต้โพสต์นี้นะฮะใต้โพสต์นี้นะครับผมว่าคนอยากจะให้ผมทำสีผมอะไรนะครับผมมาดูกันเลยนะฮะมีทั้งหมดประมาณ140ข้อความนะครับมีคนบอกว่าสีฟ้าครึ่งหนึ่งสีขาวฮะ สีไหนก็ได้อยากให้เข้มนิดนึงสีฟ้าค่ะสีเทาสีน้ำตาลประกายแดงนะครับสีน้ำเงินเดี๋ยวผมจะมาอ่านนะครับผมว่าสีไหนเนี่ยเป็นคนที่ request นะครับผมเยอะผมก็จะทำสีนั้นตามใจคนดูครับเดี๋ยววันนี้ผมจะไปที่ร้านทำผมแล้วนะฮะแล้วก็เดี๋ยวจะไปเลือกสีที่ร้านนะครับผมตามมาเลยครับ โอเคครับตอนนี้ก็ถึงร้านทำผมแล้วนะฮะเดี๋ยวจะสระผมก่อนนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวจะไปเลือกสีนะครับผมตามคอมเมนต์นะครับผม안녕하세요
안녕하세 요
ครับผมนี่คืออาจารย์จิโร่นะครับเป็นช่างทำผมที่นี่นะครับนี่สีครั้งที่แล้วอาจารย์จิโร่ก็ทำให้นะครับวันนี้จะมาตัดนิดหน่อยนะครับอาจารย์ข้างหน้าชอบยาวๆอยู่ครับ
<laughs> เดี๋ยวกินสบาย
ใช่ครับแล้ววันนี้ผมทำคอนเทนต์
คอนเทนต์
ให้แฟนคลับเลือกสีให้
เลือกสีให้
ใช่
อ๋อแฟนคลับเลือกเอง
เลือกให้โหวตให้โหวต
เลือกแล้วเหรอครับ อ๋อให้บอก
ใช่ครับมีสีฟ้า สีชมพูแล้วก็สีเทาใช่ครับมี3สีนี้อาจารย์จิโร่ว่าสีอะไรดีครับ
ตาม FC นะครับ
ตาม FC สีฟ้าเทาแล้วก็ชมพูให้เลือกครับ3อันสีฟ้านี่คนโหวตเยอะสุดสีฟ้าแล้วก็สีชมพูแล้วก็ลงมาสีเทาอันดับ 3สีฟ้าได้ใช่ไหมครับ
สีฟ้าเข้มๆได้
ได้ <laughs> นี่ทำเพื่อแฟนคลับเลยนะทำเพื่อช่อง YouTube เลยนะครับเขาเรียกมาแล้วเขาคอมเมนต์มาเยอะมากโอเคครับงั้นเดี๋ยวรอเซอร์ไพรส์ดีกว่าว่าอาจารย์จิโร่เนี่ยจะเป็นคนเคาะสีให้นะครับว่าจะเอาสีอะไรอ๋อมีสีเทาอันนี้กับ
สีฟ้านี้
สี blue
blue ถ้าเป็นสีชมพูต้องใช้สี chemical นิดนึง
อ๋อถ้าเป็นสีชมพูจะต้องใช้สารเคมีเยอะแต่นี่เราก็จะใช้ประมาณสี2สีนี้นะครับ
โอเค Acid color
โอเค อาจารย์จิโร่เลือกเลยครับ
จริงๆอยากทำให้ชมพูมากกว่า
<laughs> เดี๋ยวผมพังครับถ้าชมพูตอนนี้ผมจะเสียแน่นอน
ที่บอกไทย
นี่ครับ
คาราโอเกะ
ตัดเสร็จแล้วเรียบร้อย
ในตู้มีภาษาไทยหมดเลย
ต่อไปเราจะ
แฟน เยอะ
ไปลงสีนะครับผม
อะไรอยู่แล้ว
นี่เลือกแล้วนะฮะเป็นสีฟ้าหรือว่าสีน้ำเงินนะครับผมตามคอมเมนต์ที่คอมเมนต์กันเข้ามาเยอะที่สุดนะครับผมจะออกมาเป็นแบบไหนจะรอดหรือไม่รอดนะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ให้ลุ้นนะฮะ ทาดาม เป็นไง สีอะไร สีน้ำเงินสีฟ้านะฮะ ไงโอ้โห เดี๋ยวเราจะรอดูนะครับว่าพอสระเซตเสร็จจะเป็นยังไงนะ โคตรเท่อะ สีน้ำเงินอะกดไลค์กดแชร์เยอะนะครับผมนี่ทำตามใจคนดูเลยเนี่ย
พระเอกการ์ตูน
มันไม่กันตัว
ใช่ค่ะ
รอเป่า
อายุเวลาเด็กขายอันนี้ไหม
อะไรนะฮะ
เคยเด็กนักเรียนเด็กๆกลมๆแล้วก็
ตอนเด็ก
มีไหม
ๆอ๋อหนังสติ๊กเหรอคะอาจารย์
เป็นสติ๊กกลมๆแล้วก็ ปิ้ง
ไม่รู้ อาจารย์บอกว่าเป็นของเล่นกลมๆมีรูตรงกลางแล้วเวลาดีด แล้วมันจะกระเด็นไป
มีใครรู้
มีใครรู้บ้างบอกด้วยนะครับ สีนี้ใช่ไหมสีนี้ใช่ไหมอาจารย์
ใช่
จะเป็นสีนี้อะไรกลมๆนี่ครับ ตัวนี้นะฮะ ฉีดเข้าไปใช่ไหมครับ
ที่คนใช่
ฉีดที่คน
ใช่
แล้วก็เป่า
ทำให้มี volume ค่ะ
อ๋อเหรอ
ใช่ค่ะ
Volume Tonic นะฮะ เอาไปหาซื้อดูนะครับ โอเค เรียบร้อยแล้วฮะนี่ครับเป็นไงฮะทรงนี้ ใช้ได้ไหม เข้าไหม ถ้าใครสนใจนะครับผมจะทำสีผมหรือว่าจะมาตัดผมสไตล์เกาหลีนะครับผมก็มาที่ Zero Salon ได้นะครับเนี่ยตรงข้ามบิ๊กซีเลย นะฮะ ตัดซอยเอกมัยมาปุ๊บเลี้ยวมาเลยซอย6ไว้จอดรถตรงนี้ก็ได้จอดบนบิ๊กซีก็ได้นะครับผม